ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะและน้องตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบปะกับผมนัทละอ่อนสายเพาะ fishing นะครับ วันนี้ผม ก็จะมาลองทำทุ่นสปิวนะครับหรือว่าทุ่นชิงหลิวก็ได้เนาะ แบบรูปทรง ที่เราต้องการนะ ผมเคยลองเป็นครั้งแรกแหละ ก็โมโหว่ามันจะออกมาเป็นจะได้นะครับ อุปกรณ์ที่เรา จะเตรียมกันนะ ต้องเตรียมไว้ก็คือ ผมจะใช้กระดาษทรายอยู่นะครับ เบอร์สองเบอร์ร้อยสามเนาะ จะมี เขาฮ้องว่าก้านไฟเบอร์อีกนะ อันนี้ครับ เพื่อฮ้องว่าก้านไฟเบอร์ ความจริงมันจะยาวครับ แต่นี่ผมตัดมา ประมาณสามเซนนะครับ ประมาณยี่สิบเซนกะเอา เพราะว่าเราจะต้องมา ทำเป็นบาลานซ์กันค่อยตัดอีกทีนึงนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ หางทุ่นครับ อันนี้เป็นหางทุ่นกวงนะ ข้อทีครับ สองอย่างนะครับผม แล้วก็ ผมจะเอา หนามงิ้วนะครับผม หนามงิ้วเนี่ย เอามาทำนะครับ มาต่อกันเนาะนี่ทำมาเป็นขั้นตอนขั้นตอนเลย เราก็ลองมาทำด้วยกัน พร้อมๆกันเลยไป ส่วนอุปกรณ์ ที่เราใช้เป็นที่สำคัญนะครับ ก็คือ เครื่องกลึงครับ หรือว่าเครื่องเหลาแหละเครื่องกลึงจำลองแหละเล็กๆน้อยๆเนาะก็จะมีมอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ชุด control ชุด control speed นะครับ อ่ะนี่นะครับผม อันนี้จะเป็นดอกสว่านเนาะ อาจจะเห็นอยู่ นะครับ ดอกสว่าน น้อยๆครับ ก็ก้อยจอไป มาเริ่มทำกันก่อนนะ ขั้นแรกก็คือ จะต้อง เอาเขียงมาก่อน ไม่ได้ลาบจริงนะครับผม <laughs> มาดูกันนะจะอันนี้จะเป็นวิธีการ ขึ้นต้องบอกบอกว่าอย่างครับน่าจะขึ้นทรงของแหนมมาแหละมันเป็นทรงเนาะ มาลองมาดูกัน อันนี้ก็น่าจะได้ความยาวของทุ่นละ อันนี้ผมจะลองทำเป็นทุ่น แบบเพื่อของไว้เลยอะ เอาตัวอย่างมาดูเลยดีกว่า แบบทรงนะครับบอกว่าทรงอย่าง เนาะ แบบทรงนี้นะ นะครับ ประมาณ ยาวประมาณนี้ แต่จะน่าจะไซส์เล็กกว่าครับอันนี้มันใหญ่ไปเนาะมันจะกินตะกัว ขั้นแรกนะครับผม เขาก็มาตะไบนะฮะเออตะไบวะ ฝนเนี่ยให้มันพื้นมันเรียบนะครับเพื่อจะเราจะได้ใส่กาวให้มันติดกันเนาะ คือมันเรียบก่อน จะต่อกันประมาณนี้นะครับ ช่วงหน้าตัดเราต้องทำให้มันเสมอกันนะ โอเค เมื่อเราได้สามชิ้นนะครับ ระยะขนาด ขนาดที่เราต้องการเนาะ ประมาณนี้ ก็จะทำการเจาะนะครับ ของผมอ่ะ มันมีดอกสะบานยาวนะ ก็ใช้ดอกสะบานนะครับ แต่เจาะ ทีละน้อยนะ อันนี้เป็นกาวฮ้อนนะครับ กาวฮ้อน กาวไม้ โอเค ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ประกบกันเลย โอเค รอมันแห้งนะครับ ในการที่จะรอ กาวแห้งนะครับ เอามาเจาะเห็นอันหนึ่งอ่ะ เจาะไปก่อนเนาะ เพราะว่าของผมอ่ะมันเจาะทะลุตรงมดไปได้ครับ ดอกสว่านมันสั้น เริ่มเจาะ เอามือนิ่งๆนะครับผม เจาะ วัดดู ศูนย์กลาง โอเค ค่อยๆไปนะครับ นะครับ ก็คือรู้ละเนาะ อันนี้ครับ ลองแยกเข้าไปเลย มันจะพอดีกันนะ มันจะทะลุได้ จะมารวมครับ ตอนนี้ อ่านี่คือทะลุละนะครับ โอเค อืม มาเรียต่อกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่กาวอันนี้ มาใส่กาว รูมาเลยครับ มันนี่ก็พักมันแห้งนะ ส่วนปลายนะครับ จะเหลือไว้ประมาณนี้นะ เพื่อเราจะได้เสียบ อ่า หางทุ่นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่มันแห้งแล้วนะ กาวแห้งแล้วครับ ก็ เราจะได้มา เกาขึ้นรูป โดยใช้มีดหรือว่ากระดาษทรายก็ได้นะครับ เนาะ มาดูเลย โอเคได้รูปทรงประมาณนี้กันเนาะ ส่วนเป็นทรงกระบอกยาวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งกันกำหนึ่ง ในส่วนนี้ผมจะใช้ตัวช่วยนะครับ เป็นกระดาษทรายเนาะ ครับผม อันนี้ผมได้ลงเบอร์ปันไว้แล้วนะ กระดาษทรายเบอร์ปัน แล้วเดี๋ยวผมจะลงเบอร์สองพันต่อนะครับ เอามันเรียบๆไปเลย ตรงนี้ก็ เป็นสิ้นเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับผม ผมจะได้เอากาวฮ้อนเนี่ย กาวฮ้อนนะครับ เคลือบลงไปกำหนึ่งให้มันติดกันนะครับเนาะ มันต้องหมุนเวียนนะครับค่อยๆไป อันนี้ก็ พักไว้นะครับให้มันแห้ง นะ เดี๋ยวตอนมันแห้งเดี๋ยวเรามาปั่นออกกำหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทินเนอร์นะครับผม เดี๋ยวผมใส่ทุ่นเนี่ยเสียบเข้าไป เพื่อนี่การเคลือบครับ เพื่อมันมิดทุ่นเลยนะครับผม มิดทุ่นเลย แล้วก็ตั้งขึ้นนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับผม โอเคครับ อ่า ตอนนี้ ก็ได้แห้งแล้วครับผม เนาะ <coughs> ที่เราลงแลกเกอร์อย่างเคลือบเราไว้นะ แห้งเรียบร้อย นะครับ ลายไม้ครับ ลายหนาม ไม้หนามนะ สวยงามครับผม ฝีมือ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนหน่อย เดี๋ยวเราก็มาใส่ หางทุ่นนะครับ ตอนนี้ ใส่หางทุ่นนะ ในส่วนนี้ผมก็จะ ตัด ตรงข้อสีส้มนี่ออกนะครับ จะให้เป็นสีดำเนาะ เรามาดูวิธีการตัดเลย คัตเตอร์นะครับผม นี่นะครับ ตัดออกเลยนะ โอเค ไอ้ส่วนเนี้ย ยาวล้ำครับ ปลายมันนะ พอตัดออกเลยประมาณนี้ นะครับ แต่คัตเตอร์ตัดเราก็จะมาใส่กาว
เดี๋ยวนะครับผม
ตรงปลายเนี่ย แล้วก็มาลงสีให้มันสวยงามสักหน่อยเนาะ หรือว่าเปิ้ลลงสีก่อน แล้วค่อยใส่ ก็ว่า อ่ะ ใครนะนะที่ท่านไหนพอจะรู้นะครับ ว่าลงสีก่อนใส่หางทุ่น หรือว่า ใส่หางทุ่นเสร็จค่อยลงสีนี่ก็ถ้านะนะ ท่านไหนที่เปิ้ลทำแนก็ ช่วยให้คำแนะนำผมกันมากันเนาะ ผมก็บอกรู้นะว่าลงสีก่อนหรือหลังนะใส่ทุ่นนะ ผมก็น่าจะ ลงสีไปก่อน ผมจะลงสีไปก่อนนะ อ่าครับผม อันนี้ผมจะมี เป็นสีทองนะครับ กับสีดำเนาะ กระปุกละสิบแปดบาท เนาะ เป็นสีโปสเตอร์ครับผม เดี๋ยวมาลองใส่นะครับ ผมกับเบอร์เกอร์เหมือนกันอ่ะ ผมจะค่อยๆลงนะ ผมก็เบอร์เกอร์เหมือนกัน มองไม่เห็นก่อน มาดูกัน ใกล้ๆนะครับ โอเคแล้วครับผม ได้ลองสี เสร็จเรียบร้อย รอแห้งครับ แล้วก็มาเคลือบเลกเกอร์กับหนึ่ง เดี๋ยวรอแห้งก่อนมาเคลือบเลกเกอร์แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมนะ ตอนนี้ก็สีได้แห้งแล้วเนาะ โอเคนะครับ สีสันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ชอบนะจะลงแบบไหนนะ นี่นะครับผม ชุบลงไปเลย นี่นะครับผม ชุบแล้วก็ปล่อยมันย้อยมานะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็ผมได้ลง เคลือบ เลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ เงาดีครับผม อันนี้ก็แห้งละ เดี๋ยวผมจะมา ใส่ปลายทุ่นนะครับ นะครับผม ลองเสียบดูนะครับว่ามันกลับก่อน โอเคครับ อันนี้แน่แล้วครับผมเนาะ เดี๋ยวจะเอากาวฮ้อนใส่นะครับผมมา โอเค เสียบเลยครับผม โอเค นี่ก็ เสร็จสิ้นแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะลองมาหา balance ดูนะครับ วาง วางดูนะครับ โอเค ตอนนี้หนักกว่านะครับ ตาขาไฟเบอร์เนาะ เขาก็ตัดออกครับ เอาคัตเตอร์ตัดนะครับผม ตัดกำน้อยกำน้อยนะครับ วางดูกำหนึ่งนะครับผม ถ้า balance นะครับ ทุ่นที่ balance นะ มันจะวางมือเขาได้นะครับ ตะกี้ผมตัดปลายนี้ออกละ มัน เบาละ เงี้ยวเงี้ยว ครับผม วันนี้ก็ได้ทำทุ่นขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ก็เซตเป็นที่เรียบร้อยครับเนาะ ก็ถือว่าทำแล้วก็ใช้เองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่น ทรงอะไรอย่างฮะ ผมก็บ่รู้จักเหมือนกันแหละ ผมยังไม่เคยจะคุกคีกับการตกหลิวเองเนาะ ส่วนมากจะเป็นหน้าดินแหละ ก็บ่ค่อยจะรู้จักครับ ทรงทุ่นทรงอย่างนี้ <laughs> โอเค ถ้าพี่ๆนะๆได้น้ำตกป่าที่ชอบในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์ และกด subscribe และกดแชร์นะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจกับละอ่อนสายเพาะ fishing ต่อไปนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ ผมก็มี ผมก็ได้มาทำทุ่นเนี่ย อันแรก ถ้า นะๆท่านไหนที่มีเทคนิค อ่า หรือว่าคำแนะนำดีๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ แล้วก็แนะนำผมมาได้นะครับผมเนาะ เพื่อพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม อืม